สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับงานหนังสืออีกแล้วสำหรับงานในวันนี้นะคะก็คืองาน Books and Beer นั่นเอง วันนี้นะคะเราก็มาเดินงานหนังสือกับเพื่อนจาก Book Club นะคะ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกเลยที่มาเดินกับกลุ่มนี้ แล้วบรรยากาศข้างนอกเนี่ยก็มีฝนปรอยๆ คือเดินแล้วก็เพลินๆดี มาดูกันว่าในงานเนี่ยจะมีอะไรบ้าง
ที่มันเป็นลายเส้นของไอ้ที่เขาทำพวก แบบนิทานชาดกในขายหัวเราะอ่ะ เคยอ่านปะนานมา
หยีไม่เคยอ่ะ
ไม่แต่บรรยากาศว่าเนี่ยจำได้อยู่เส้นประมาณนี้
เออ
อืม เฮ้ยพี่เซน เครื่องหยีเป็นอะไรอะมันถ่ายไม่ได้ว่ะหรือมันถ่ายได้อยู่แต่หยีไม่ได้กด
แต่มัน topic อะไร
topic อะไร
ไม่ topic อะที่มันจะเล่าอะ
เรื่องเนี้ยเหรอ
ใช่
มันเกี่ยวกับว่ามีคนคนหนึ่งที่แบบมันเป็นเหมือนข้าราชการ ทำงานปกติเนี่ยแหละ แล้วก็พยายามเก็บออมเงินอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งไปตัดเสื้อโค้ทเพราะว่าเสื้อโค้ทมันเป็นสัญลักษณ์ที่แบบเหมือนคุณจะมีเกียรติมีคนเคารพมากขึ้น ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นวันที่แบบ เขาก็ใส่มาใช่ปะแล้วอยู่ๆเสื้อโค้ทก็โดนขโมยไป เนี่ยแล้วเรื่องวุ่นวายมันก็เกิดขึ้นต่างๆนานา รู้จักไหมไอ้ดินแดนคนตาบอด
เคยได้ยินเรื่องบอร์ดอะเรื่องเนี้ย
บอดอ๋อเออหยีก็อยากอ่านบอร์ดอยู่นะยังไม่ได้อ่าน
บอร์ดอะพอจำ concept มันได้แต่ไม่เคยอ่าน
บอร์ด บอร์ดอ่ะมันเป็นเรื่องแบบเหมือนมีอยู่ๆก็มีคนที่มองไม่เห็นอะไรเงี้ยก็เหมือนตาบอดแหละแล้วอยู่ๆมันก็เหมือนติดต่อกันเออมันก็ จำได้แค่เนี้ย
เออ
<laughs> จำได้แค่เนี้ย
ยังมีความชุ่มชื้นอยู่
ล่าสุดที่นักร้องมาบอกว่าผมชอบความร้อนประเทศไทยครับเพราะว่ามันทำให้ผมไม่เจ็บคอ
มันชุ่ม อ่าใช่ใช่ใช่มันไม่แห้ง
<laughs> เออ เป็นเรื่องสั้นจิกกัดสังคม จิกกัดแบบ
จิกจริงๆจิกจิกจนเลือดไหลเลย
จิกจริงๆจิกจนไก่ยังอาย
อ๋อ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เฮ้ย อีกแล้ว กลับมาเจอกัน อีกครั้งอ้อ นั่นแหละ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ เขินอะแบบไม่ได้พูดนาน ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ก็วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวหนังสือเนาะที่เราไปได้จากงาน Book and Beer มานะคะ คือเราอะไปงาน Book and Beer ตั้งแต่วันแรกๆเลยเนาะ แล้วก็ อันที่จริงก็ติดภารกิจมากมายกว่าจะได้มารีวิวนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าคลิปนี้ได้ลงเนี่ย งานจะ เลิกจัดไปหรือยังเนาะแต่ว่าจะพยายามรีบตัดต่อให้ไวที่สุดนะคะทุกคนก็หนังสือที่เราไปได้มาเนี่ยก็คือเล่มนี้นะคะแต่ว่าจะรีวิวเล่มนี้อย่างเดียวมันก็จะน้อยไปเนาะวันนี้เราก็เลยมีรวมเป็นหนังสือที่เราอ่านในปีนี้ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ประมาณนั้นนะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับเรื่องนี้นะคะคือทางสำนักพิมพ์เนี่ยก็เคลมว่ามันเป็นหนังสือมีเนื้อหาเกี่ยวกับการฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนเป็นเรื่องแรกของสำนักพิมพ์ก็คือเขาไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเราก็เคยอ่านของ PS เนาะก็คือตามคอนเซปต์ของสำนักพิมพ์เนี่ยเขาก็จะเน้นเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะในเรื่องนี้เนี่ยเราอะมองว่าเรื่องของการฆาตกรรมหรือสืบสวนสอบสวนเนี่ยดูจะเป็นแบบฉากหลังของเรื่องมากกว่า เรื่องของความสัมพันธ์ก็ยังโดดเด่นอยู่เหมือนเดิมนะคะเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งเนาะที่ชื่อว่าไนท์แมร์เธอเนี่ยเป็นช่างสักอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่งไนท์แมร์นะคะก็อาศัยอยู่ที่เกาะแห่งนี้แล้วก็ดำรงชีพด้วยการเป็นช่างสักเนาะเป็นช่างสักอายุ18ปีแล้ววันหนึ่งนะคะเธอก็ตื่นขึ้นมาในสภาพแบบสลึมสลือแล้วก็ เห็นว่ามีคนนอนตายอยู่บนเตียงสักของเธอนั่นเองนะคะซึ่งคนที่มาปลุกเธอเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยขอกุมตัวเธอไปสืบสวนสอบสวนเพื่อ สอบปากคำต่างๆนะคะเพื่อที่จะหาคนร้ายแล้วก็เธอก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยแหละเนาะเพราะว่าก็มีคนเนี่ยมาตายในร้านของเธอซึ่งผู้ต้องสงสัยในเรื่องนี้นะคะก็ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคนที่มาสักกับเธอและคนที่มาสักกับเธอก็จะพกพาเอาเรื่องราวบางอย่างเนี่ยมาเล่าให้เธอฟังซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับรอยสักเนาะก็ต้องไปดูกันว่าแล้วรอยสักไหนเรื่องราวไหนที่จะนำไปสู่การไขคดีนั่นเองนะคะ นอกจากเรื่องของรอยสักการตามหาฆาตกรแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวของไนท์แมร์เองความสัมพันธ์ในครอบครัวของไนท์แมร์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ toxic เนาะแต่เดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil มากเกินไปนะคะทุกคนก็ต้องไปตามอ่านกันเนาะว่าเรื่องราวในชีวิตของไนท์แมร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงซึ่งมันก็เจ็บปวดไม่ต่างจากลูกค้าของเธอแต่ละคนเลยนะคะในเรื่องนี้นะคะนอกจากเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีการหยิบยกเอาประเด็นต่างๆในสังคมเนี่ยมาพูดคุยกันซึ่งมันจะเกิดขึ้นในระหว่างการสืบสวนสอบสวนเช่นเรื่องของLGBTQ คือตอนแรกอะตำรวจสงสัยลูกค้าคนนึงที่เขาเป็น LGBTQ ใช่ป่ะตำรวจอะบอกว่าหรือว่าไอ้คนเนี้ยมันจะเป็นคนร้ายเพราะว่า LGBTQ เนี่ยมีความรุนแรงในเรื่องของความรักนะอะไรประมาณนี้แต่ตัวของไนท์แมร์เนี่ยก็เถียงกลับไปว่าคือเพศเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับความรุนแรงในความสัมพันธ์หรือเปล่าคือถ้าเราติดตามข่าวเนาะก็จะเห็นว่าการฆาตกรรมหรือว่าการใช้ความรุนแรงจนไปถึงขั้นของการเสียชีวิตเนี่ย คือในข่าวส่วนใหญ่มันจะเป็นชายกับหญิงแล้วทำไม LGBTQ เนี่ยถึงมีภาพลักษณ์เป็นการใช้ความรุนแรงในคู่รักอยู่หรืออีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือไอ้ตำรวจคนนี้เนี่ยเขาพูดว่า ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมทุกวันนี้เนี่ยผู้หญิงยังต้องมาเรียกร้องอิสรภาพต่างๆทั้งที่ทุกวันนี้เนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเท่าเทียมกันมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะตัวของไนท์แมร์เนี่ยก็ตอบกลับไปประมาณว่า ความเท่าเทียมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือความเท่าเทียมจริงๆหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่การสร้างความเท่าเทียมขึ้นมาเพื่อที่จะกดผู้หญิงเอาไว้แบบในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งและไอ้ความเท่าเทียมปลอมๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงยังต้องเรียกร้องความเท่าเทียมกันอยู่เรามองว่าเล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่ส่วนตัวแล้วอ่านง่ายนะคือเราอ่านจบรวดเดียวเลยนะคะแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของที่เราพูดไปนะว่าเรื่องของครอบครัวแล้วก็ ในนี้นะคะก็ยังมีในเรื่องของปัญหาการค้ามนุษย์อีกด้วยนะคะทุกคนซึ่งช่วงหลังๆของเรื่องเนี่ยอ่านแล้วค่อนข้างที่จะหดหู่เนาะแต่ว่าถ้าใครสนใจเรื่องประมาณนี้ก็สามารถไปหามาอ่านกันได้นะคะทุกคน สำหรับเล่มแรกนะคะก็คือเกิดขึ้นรักอยู่ดับไปนะคะของสำนักพิมพ์ PS เหมือนกันนะคะสำหรับเล่มนี้นะคะจะเป็นการรวบรวมเอาบทความสั้นๆเกี่ยวกับความรักเนี่ยมาให้เราอ่านซึ่งเราคิดว่าคนเขียนเนี่ยกำลังอยู่ในห้วงของความรักมันเป็นความรักแหละมีรักแต่ก็ยังเฮิร์ตอยู่ความรักนี่มันเจ็บปวดนะแต่ฉันก็ยังอยากรักอยู่ดีอ่านแล้วก็ขยี้อยู่นะทุกคนคืออ่านไปก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันตรงกับชีวิตเราว่ะอ่านแล้วมันก็ตลกดีว่าเราก็เคยมีโมเมนต์แบบนั้นอะไรอย่างนี้นะคะก็รู้สึกว่าเล่มนี้ก็จะประมาณนี้เนาะใครที่อยากจะอ่านบทความเกี่ยวกับความรักแต่ก็ hurt แต่ก็รักอะไรประมาณนี้ก็แนะนำให้ลองไปอ่านดูนะคะต่อมานะคะก็สั้นเหมือนกันนะคะทุกคนอันนี้ก็ของ PS อีกแล้วอุ้ยไฟอ่ะทำไมมันสว่างจังเรื่องราวของคนมีความรักเหมือนกันทุกคนแต่อันนี้มันจะเจ็บปวดแบบขั้นกว่าของเล่มเมื่อกี้เนาะเรื่องนี้เรา รู้สึกว่าคนเล่าเขาก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่คือเราก็ไม่รู้นะว่าไอ้เล่มแรกอ่ะเป็นใครแต่ว่าเล่มนี้เรารู้สึกว่าเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่กว่ามุมมองความรักอ่ะมันก็จะเป็นมุมมองที่แบบโตกว่าซึ่งพอเราอ่านแล้วอ่ะเรารู้สึกว่า ตัวเราเองอาจจะ หาจุดที่แบบเชื่อมต่อกับหนังสือค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่ายังไม่ค่อยมีโมเมนต์ความสัมพันธ์ที่มันจะแบบลึกซึ้งขนาดนั้นแต่ว่าอ่านแล้วก็รู้สึกว่า น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะชีวิตรักในแบบวัยที่มันโตขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะใครที่ชอบหนังสือความสัมพันธ์นะคะที่แบบเจ็บปวดได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะคะก็ลองเล่มนี้ได้นะคะทุกคนแล้วก็อีกเล่มนึงนะคะของสำนักพิมพ์ PS ก็คือเรื่อง Bubble Gum นะคะ Bubble Gum เนี่ยก็เป็นเรื่อง รวมเป็นบทความสั้นๆอีกแล้วนะคะทุกคนเล่มนี้นะคะเราค่อนข้างที่จะชอบ คอนเซปต์ของชื่อเรื่องเลย Bubble Gum ก็คือเป็นหมากฝรั่งใช่ไหมเขาเปรียบเทียบความรักเนี่ยเป็นเหมือนหมากฝรั่งคือหมากฝรั่งเนี่ยแรกๆเนี่ยเวลาที่เราเคี้ยวมันก็มีความหวานเนาะแต่เคี้ยวไปสักพักมันก็จะจืดละแล้วถ้าหากว่าเราเคี้ยวไปนานกว่านั้นมันก็จะเริ่มจะเปื่อยยุ่ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เปรียบเสมือนความรักเนาะในช่วงโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็หวานฉ่ำไปไปมาๆก็เริ่มแบบเอ้ยเริ่มไม่มีรสชาติอะไรแล้วก็เริ่มจืดจางลงเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ย มันก็เริ่มเปื่อยยุ่ยไปตามกาลเวลา ซึ่งแต่ละเรื่องราวที่รวบรวมอยู่ในเล่มนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เนาะอารมณ์ประมาณว่าฉันอยากจะกอดความรักนี้เอาไว้ถึงแม้ว่ามันจะจืดจางถึงแม้ว่ามันจะเปื่อยยุ่ยอยู่ในปากฉันก็ตามใครที่เป็นสายไม่ move on นะคะยังคงเคี้ยวหมากฝรั่งจนมันเปื่อยยุ่ยอยู่ในปากนะคะก็ไปลองอ่านเล่มนี้ดูค่ะอาจจะตรงกับเรื่องราวของคุณและคุณอาจจะร้องกรี๊ดออกมานะคะว่าทำไมมันตรงจังนะ เรื่องต่อมานะคะเป็นเรื่อง The Flatshare นะคะของสำนักพิมพ์แซลมอนนะคะเรื่องนี้นะคะก็เป็นนิยายขนาดยาวว่าด้วยเรื่องของหญิงสาวนะคะทิฟฟี่ที่แบบเพิ่งจะอกหักจากแฟนแล้วก็โดนแฟนแบบว่าไล่ออกจากที่พักไปนะคะคือทิฟฟี่เนี่ยก็ทำงานเป็นผู้ช่วยบรรณาธิการนะคะรายได้เนี่ยก็น้อยมากแต่เธอก็อาศัยอยู่ที่ลอนดอนเธอก็เลยพยายามที่จะหาที่พักราคาที่พอใจไหวนะคะเพื่อที่จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆและสุดท้ายเนี่ยเธอก็ไปเจอกับที่พักที่มันค่อนข้างที่จะแปลกหน่อยก็คือ เป็นที่พักที่จะให้แชร์กันนะคะก็คือมีชายหนุ่มคนนึงที่ชื่อว่าลีออนนี่แหละคือเขาอ่ะอยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายเหมือนกันด้วยเหตุผลบางอย่างที่จะต้องเอาเงินไปใช้เนาะก็เลยเปิดให้แบบแชร์ห้องกันซึ่งเงื่อนไขในการแชร์ก็คือสองคนนี้เนี่ยต้องไม่พบกันนะคะก็คือลีออนกับทิฟฟี่เนี่ยต้องไม่พบกันพวกเขาจะนอนที่แฟลตเนี่ยคนละเวลาก็คือทิฟฟี่เนี่ยจะนอนช่วงเช้าแล้วก็เลออนจะนอนช่วงเย็นแล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นของทิฟฟี่ไปถึงแม้ว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยจะไม่ได้เจอหน้ากันเนาะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้ติดต่อกันผ่านทาง Post-it นะคะมันก็เริ่มจากทิฟฟี่นี่แหละที่อยากจะเล่าเรื่องราวระบายให้ลีออนฟังเธอก็เลยเขียนแบบ Post-it ติดไว้และหลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองก็เหมือนแบบแปะแบบตอบโต้กันนะคะนี่ก็เป็นวิธีการสื่อสารเนาะเราก็จะได้เห็นความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาไปในบทสนทนาใน Post-it อะทุกคนซึ่งมันน่ารักมากแล้วความสัมพันธ์ในเรื่องนี้นะคะมันก็จะมีเรื่องความสัมพันธ์ที่ toxic เหมือนกันก็คือตัวแฟนเก่าของทิฟฟี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผู้ชายที่ toxic อะทุกคนคือเขาพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ทิฟฟี่กลับมาแม้ว่าจะเป็นการคุกคามเธอก็ตามนะคะซึ่งเขามั่นใจมากว่าโอ้โหทิฟฟี่เนี่ยรักเขามากเลยจะต้องกลับมาแต่นั่นนะคะทำให้ทิฟฟี่กลัวจนเธอเนี่ยต้องไปพบกับนักจิตวิทยานักจิตบำบัดจิตแพทย์อะไรประมาณนั้นเลยแต่ความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือทิฟฟี่เนี่ยมีเพื่อนที่แบบที่ดีมากๆทุกคนคอย support ให้กำลังใจเธออยู่เสมอนะคะและตัวของลีออนนะคะก็จะเป็นหนึ่งคนที่จะเข้ามาช่วยให้ทิฟฟี่นะคะได้พ้นจากสภาวะนั้นค่ะแล้วเรื่องนี้นะคะมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องราวของความรักเนาะมันก็ยังมีตัวละครลับอีกคนนึงนะคะก็คือเป็นน้องชายของลีออนคือตอนนี้เนี่ยเขาติดคุกอยู่ แต่ว่าการที่เขาติดคุกน่ะเขาไม่ได้ผิดซึ่งลีออนเนี่ยจะต้องประหยัดเงินก็ด้วยเหตุผลนี้แหละคือเขาต้องเอาเงินเนี่ยไปช่วยน้องชายในการสู้คดีนะคะและมันพอเหมาะพอเจาะมากกับการที่ทิฟฟี่เนี่ยมีเพื่อนเป็นทนายความนะคะ มันก็เลยเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่แบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะทุกคนสรุปโดยรวมนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่แบบ feel good เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ feel good มากอะทุกคนอ่านแล้วก็รู้สึกแบบอิจฉาทิฟฟี่เนาะที่ มีคนรอบตัวดีขนาดนี้นะคะ เล่มต่อมานะคะก็คือโนอาแห่งความทรงจำนะคะ อันนี้เป็นของสำนักพิมพ์มติชนนะคะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของยี่หกหญิงสาวที่จะต้องเผชิญความเจ็บปวดจากความทรงจำในอดีตของตัวเองนะคะ ที่เธอเนี่ยไม่สามารถที่จะลืมได้แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไหร่ก็ตาม ภาพจำอย่างชัดเจน <laughs> นะคะทุกคนในยุคที่เทคโนโลยีเนี่ยก้าวไปข้างหน้าก็ได้มีการพัฒนาเครื่องมือนะคะที่ใช้ลบความทรงจำนั่นก็คือโนอาแห่งความทรงจำนั่นเองถ้าหากว่าใครขึ้นโนอาแห่งความทรงจำนี้ก็จะสามารถลบความทรงจำได้ แต่อันนี้เนี่ยก็ไม่ได้การันตีผลว่าจะลบได้จริงๆหรือเปล่านะคะ แต่ยี่หกเนี่ยก็อยากจะลองเนาะเพราะว่าในอดีตเนี่ยเธอแบบเจ็บช้ำมากมายเหลือเกิน ก็เลยคิดว่าถ้าเธอหลุดพ้นจากความทรงจำพวกนี้ได้ คิดว่าชีวิตมันน่าจะดีขึ้น ซึ่งเรื่องราวของเธอเนี่ยก็คือในช่วงของโควิด -19 นะคะ เธอได้ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะแล้วพ่อเนี่ยก็ติดโควิด แล้วก็ทำให้เสียชีวิตจากการติดโควิดนั่นเอง ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกลับมาดูใจพ่อได้ นั่นเป็นสิ่งที่เธอโทษตัวเองมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ในตอนนั้นที่อยู่ต่างประเทศเธอก็ทะเลาะกับแฟนของเธอ เพราะว่าเธอดื้อที่จะกลับบ้านไปพบกับพ่อให้ได้ ซึ่งแฟนเธอบอกว่ามันไม่สามารถทำได้ในสถานการณ์นี้ทำให้ตอนนั้นเองเนี่ยทั้งสองคนก็ได้แตกหักกัน สุดท้ายเธอก็เลยตัดสินใจที่จะขึ้นเรือโนอาห์นะคะ การเข้าโปรแกรมโนอาห์เนี่ยก็คือเขาจะให้เราพยายามที่จะนึกถึงเรื่องที่เราจะลืมนึกวนเวียนไปว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันจะลืมนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเรานึกเรื่องอื่นอย่างเงี้ยเราพลาดไปลบก็คือทางโปรแกรมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรับผิดชอบได้นะคะ แล้วเขาก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้การันตีว่ามันจะลบได้จริงไหม แล้วเนื้อเรื่องนะคะ ก็ดำเนินไปถึงจุดสุดท้าย ซึ่งก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไปว่าสรุปแล้วเนี่ยยี่หกสามารถที่จะลบความทรงจำเธอได้หรือเปล่า แล้วถ้าเธอลบความทรงจำนั้นเนี่ยมันทำให้เธอหายเจ็บปวดจากเรื่องราวในอดีตหรือเปล่านะคะโอ้ทุกคนแบบ แสง มันจ้าไปไหมโอ้เสียงต่อมานะคะ ก็เป็นเล่มนี้นะคะ ทุกคน โอ้ทุกคนเล่มนี้เป็นนักเขียนคนเดียวกันกับ Overdose นะคะทุกเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็น 10 เรื่องสั้น 10 ความสัมพันธ์นะคะ นักเขียนได้หยิบเอาเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขาเนี่ยกับคนทั้ง 10 มาเล่าให้เราฟังตามชื่อเรื่องนะคะ เรารู้สึกว่าการที่เราจะเล่าถึงใครสักคนนะคะ แน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะเล่าได้ถึงคนคนนั้น แบบที่เป็นเนื้อเรื่องสมบูรณ์แบบครบ 100% แน่นอนนะคะ เป็นการตัดเอา part หนึ่งของเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมาเล่าให้เราฟัง ซึ่งเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ relate กับตัวเราในบางเรื่องนะคะ ซึ่งทั้ง 10 เรื่องราวเนี้ยเราว่ามันเป็นเรื่องราวที่เจ็บปวดของคนคนนึงที่แบบอารมณ์แบบจะสมหวังแล้วก็ไม่สมหวังสักทีมีรักดีๆกับเขาสุดท้ายมันก็ต้องหายไปตามกาลเวลานะคะ หรือบางเรื่องเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนคนหนึ่งที่เราดูถูกดูแคลนเขา แต่พอมองย้อนกลับมาแล้วเนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งที่คอยผลักดันเราอยู่เสมอนะคะ พอนึกไปถึงจุดที่เราดูถูกดูแคลนเขาก็รู้สึกผิดกับเขาขึ้นมาทันทีนะคะ และเรื่องที่ทำให้เราน้ำตาตกนะคะ ก็มี2เรื่องเนาะ จะเป็นเรื่องราวของการที่นักเขียนเนี่ยไปพบกับจิตแพทย์ ซึ่งจิตแพทย์คนนี้นะคะ ก็ดูแลเขามาอย่างยาวนานนะคะ และวันหนึ่งนะคะ จิตแพทย์คนนั้นก็ต้องจากไปเนาะ สิ่งที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเนี่ย หายไปนะคะ ทุกคน มันก็เป็นเรื่องนึงที่ให้ความรู้สึกเจ็บปวดมาก และเรื่องสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของนักเขียนกับน้องชายเนาะที่มีภาวะออทิสติกนะคะ การที่เป็นเด็กออทิสติกเนาะแน่นอนว่าก็ต้องถูกคนในโรงเรียนเนี่ยล้อต่างๆนานา แต่นอกจากในโรงเรียนแล้วเนี่ยกลับมาที่บ้านก็ยังมีความสัมพันธ์ toxic ที่บ้านอีก ซึ่งตัวของนักเขียนเนี่ยเขาก็รู้สึกผิดกับน้องชายเนาะที่แบบ ทำไมตอนนั้นเนี่ยเขาแบบปกป้องน้องชายไม่ได้ ก็คือเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่านักเขียนอยากจะเขียนออกมาเพื่อที่จะขอโทษน้องชายในวันนั้นนั่นเองนะคะ คืออ่านแล้วแบบ ทุกคน มันแบบเราอ่านแล้วอินมาก อ่านแล้วจำได้ว่าร้องไห้หนักมาก แล้วเราก็เหมือนเขียนไปหานักเขียนเลยว่าแบบขอบคุณมากที่อุตส่าห์เขียนเรื่องนี้มาให้เราอ่าน คือแบบเราว่าเล่มนี้มันต้องใช้ความกล้าแบบมากๆเลยนะที่คนคนนึงจะมาเขียนเรื่องที่มัน เปราะบางขนาดนี้ให้คนได้อ่านอะไรประมาณนี้ เราก็เลยแบบเขียนไปขอบคุณนักเขียนว่าเราอ่านแล้วเรารู้สึกแบบ รู้สึกเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนพูดไม่ถูกอ่ะอยากจะให้ทุกคนไปลองอ่านดูเนาะ คิดว่าใน10เรื่อง 11 เรื่องเนี้ย น่าจะมีบางเรื่องที่ตรงกับตัวเรา แล้วมาปิดท้ายกันด้วยเล่มนี้นะคะ เรื่องนี้อ่ะทุกคนเราอ่ะชอบมากแบบเป็นหนังสือที่ชอบที่สุดในครึ่งปีแรกที่ได้อ่านแล้วนะคะ คือนักเขียนก็คือคุณผู้มณีคนที่แปลเรื่อง On the Road น่าจะ On the Road ไหมสู่หนใด นี่เนี่ยเขาก็จะเขียนเล่าแบบเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งก็คือตัวนักเขียนเองแบบเล่าง่ายๆเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชีวิตของเขาเนาะ เปิดเรื่องมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเด็กชายคนนึงที่จะต้องเข้าไปเรียนกวดวิชาเนาะเพื่อที่จะ ให้เรียนเก่งขึ้นแล้วก็สอบติดมหาลัยอะไรประมาณนี้เนาะทุกคน อ่านแล้วเห็นภาพตัวเองมาก เห็นภาพตัวเองที่แบบเคยดิ้นรนเพื่อจะไปเรียนกวดวิชา เพื่อที่จะทำเกรดดีๆในโรงเรียนเพื่อที่จะสอบติดมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่เปิดมาบทแรกเราก็เลยรู้สึกว่าอินกับเรื่องเลยนะคะ แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นนะคะ ก็คือเขาเนี่ยไปไม่ถึงโรงเรียนกวดวิชา เพราะว่าดันท้องเสียนะคะ สุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับบ้านนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยขอเข้าไปนั่งร้องไห้ในโรงหนังหน่อยซิก็จะมีฉากที่เข้าไปร้องไห้ในโรงหนัง ซึ่งเราแบบ โอ้โห ทุกคนเข้าใจ feel แบบนี้มาก คือเราก็เคยเข้าไปร้องไห้ในโรงหนังเหมือนกัน คือแบบโอ้ เรื่องนี้นะคะก็เปิดมาด้วยหนังนี่แหละ แล้วก็ใช้หนังเนี่ยในการดำเนินเรื่องนะคะตัวละครในเรื่องเนี่ยชอบดูหนังมากเนาะ ก็เลยมีเพื่อนสนิทคนนึงนะคะ ที่ชื่อว่าฟางที่จะไปดูหนังด้วยกัน ซึ่งตัว คนเล่าเรื่องนะคะก็คือมิวเนี่ยเป็นเด็กชายที่ครอบครัวเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์เนาะ ก็คือพ่อแม่เนี่ยหย่าร้างกันแยกกันอยู่ ซึ่งตัวของมิวเนี่ยก็อยู่กับพ่อนะคะ ซึ่งพ่อก็จะมีความเคร่งครัดในแบบของเขานั่นแหละ แต่แม่เนี่ยก็จะเป็นคนปล่อยๆหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มิวจะไปดูหนังเนี่ยก็ต้องไปอาศัยอยู่บ้านแม่เพื่อที่จะดูหนังในวันหยุดอะไรเงี้ย กลับมาถึงบ้านพ่อแล้วก็ต้อง ตั้งใจเรียนขยันหมั่นเพียรอะไรเงี้ยอย่างที่พ่ออยากจะให้เป็นเนาะซึ่งตัวมิวเนี่ยก็ทำทุกอย่างได้ดีเสมอต้นเสมอปลายจนทำให้สุดท้ายแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นนะทุกคน เป็นการเล่าเรื่องที่เรียบง่ายแต่เราชอบแบบชอบ ทุกอย่างในเรื่องอะชอบทั้งจังหวะการเล่าเรื่องชอบทั้งสิ่งที่หยิบยกขึ้นมาเล่าในเรื่องเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเรานั่งฟังเพลงเพลงหนึ่งอยู่ไปจนจบนะคะ แล้วก็จบได้แบบอิ่มเอมอะทุกคน ถึงแม้ในเรื่องจะมีบทให้แบบเศร้าเคล้าน้ำตาอยู่บ้างนะคะ ที่ตัวละครเนี่ยต้องสูญเสียคนที่รักไปนะคะ ก็จะมีเรื่องของปัญหาครอบครัวเนาะซึ่งเขาก็ไม่ได้ลงลึกไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกคน แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันครบ มากนะคะสำหรับรสชาติในเรื่องนี้เนาะ ก็ highly recommend นะคะทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวหนังสือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เราอ่านในครึ่งปีแรกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ใครเคยอ่านเล่มไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะ หรือว่าใครที่อยากจะแนะนำหนังสือเกี่ยวกับความสัมพันธ์เล่มไหนอีกก็สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์ป้ายยากันได้เหมือนกันนะคะ ก็วันนี้วันที่ 28 กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยว เราก็จะไปเดินงานหนังสือ มีงานหนังสือ2ที่ไหมนะที่จัดที่สามย่านมิตรทาวน์น่าจะเป็นงานหนังสือมหกรรม นานาชาติ หนังสือนานาชาติ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือจัดที่บางซื่อนะคะ เป็นของยิปซีนะคะ เราก็จะไปเดินทั้งสองงาน ถ้าหากว่าได้ไปแล้วก็ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็อาจจะนำมาเล่าคล้ายๆกับคลิปนี้เนาะ แต่ว่าคลิปหน้าอาจจะเป็น เล่าแบบเล่มเดียวจบเลยนะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้น่าจะนานนะ ตอนแรกคิดว่าอุ๊ยเล่าเรื่องเดียวมันสั้นเกินไปนะคะ แต่พอหลายเรื่องเป็นไง น่าจะยาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรีบตัดคลิปเนาะทุกคน ก็ไว้เจอกันใหม่เร็วๆนี้นะคะทุกคน เร็วๆนี้จริงๆ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย